อยู่ครับของมันดีเลยขายเก่งขายง่าย
อืม อืม
เออ
แล้วตอนนี้เราจัดสรรเวลายังไงบ้างพอเราได้ทำงานเยอะๆพอเราได้ทั้งละครอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วย
มือเข้าไปในกล้อง อืม
ก็ไม่ได้จัดสรรยากอะไรหรอกคือทุกอย่างมันก็พอดีพอดีในแต่ละวันอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าวันหนึ่งมี8งานแล้ววิ่งกันหัวหลุดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นมันก็แบบว่าวันหนึ่งเท่านี้วันนี้ทำอันนี้มันก็ราบรื่นดีไม่มีอะไรอย่างละครเราก็จะล็อกไว้แล้วจันทร์อังคารพุธละครเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขาก็ปล่อยให้ละครเขาจัดการไป3
อืม อืมอืม อืม อา อืม
วัน 4 วันแล้วก็มาทำงานของเราแค่นั้นเองครับ
อืม
มันเป็นยังไงครับ
ไว้วางละครไว้เรารับตั้งใจปีหนึ่งกี่เรื่องอะ
จริงๆว่าจะเรื่องเดียวครับแต่ว่าเหมือนจะมีเรื่องสองมาแล้วครับ
อืม
ก็คือดูตามบทหรือว่าดูตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายหน้าที่
เวลา เราเลือกรับเราดูก่อนไหม
อ๋อคือผมอ่ะคือเราอยู่ในช่องเนาะแล้วผมก็ค่อนข้างจะศรัทธาผู้ใหญ่ในช่องมากๆอะไรเงี้ยเขาผมคิดว่าอะไรที่เขาเลือกให้ผมแล้วมันน่าจะดีมากๆแล้วแหละ
เออ อืม อืม
ผมเคยพูดไปแล้วว่าเอ้ยเรื่องเดียวก็พอสองเรื่องมันจะเหนื่อยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอีกเรื่องหนึ่งมันดีจริงๆเนี่ยผมก็เล่นครับ
อา
ก็คือถ้าเสียดายบทมันไม่อยากทิ้งจริงๆก็ต้องรับอะเนาะ
อืม
ใช่ก็รับครับก็มันก็คืองานหลักของเราอ่ะคืองานแสดงอะไรเงี้ยก็รับงานแสดงก่อน
อืม อา
อย่างเราประสบความสำเร็จจากการแสดงอย่างเงี้ยพอมันบทบาทเรื่องต่อไปอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีส่วนในการกดดันในการเล่นหรือว่าอย่างงี้ไหมลูก
เอาจริงๆเอาจริงก็นิดนึงครับนิดนึงเพราะว่ามันก็
อืม
พอเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็อาจจะถูกคาดหวังมาก
อืม
อืม
ขึ้นอะไรเงี้ยมันแบบมันพลาดไม่ได้อะ
อืม
เพราะว่าถ้าพลาดก็คือจบเลยผมไม่อยากให้คนคิดว่าผมฟลุกอะ
อ่า
ผมอยากให้คนคิดว่าเออผมเก่งมันก็ต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราหยุดแล้วก็คือเท่าเดิมแล้วก็เท่านั้น
อา อืม
แต่ถ้าเราเก่งขึ้นเรื่อยๆคนก็จะยอมรับเราด้วยความสามารถจริง
อืม
ช่วงทำงานเยอะๆร่างกายเราไหวใช่ไหมไบร์ท
ๆไม่ไหวครับ
ตรงๆเลย
<laughs> ไม่ไหว
<laughs> ได้ป่วยบ้างหรือยังได้โอกาสป่วยบ้างหรือยัง
เออ
ก็ป่วยแบบแต่ว่าไม่หนักคือจริงๆไบร์ทเป็นภูมิแพ้เป็นทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นไข้อะไรใหญ่โตขนาด
อ่า
อืม
นั้นครับก็
เป็นโรคประจำตัว
ยังชิลอยู่เป็นโรคประจำตัวเป็นทุกวันครับ
เอออย่าง
เออแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าไม่ไหวเราจัดการยังไงอะถ้าเกิดว่าเจอสภาวะที่แบบเออวันนี้เราไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า
มันเออ
มันทำได้ก็ทำไปก่อนนะ
เออ
ผมเคยไข้36 37แล้วผมก็ไม่บอกใครไปทำงานแบบ
เหรอ อาจริงเหรอ
มันไม่ได้เป็นหวัดนะแบบแค่แบบเรารู้สึกว่าเราเป็นไข้อะตัวเราร้อนอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำต่อตอนนี้มันทำได้ก็ทำไปก่อนผมไม่รู้ว่าผมจะได้ทำไปอีกนานเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเข้ามาผมก็คว้าไว้หมดแค่นั้นเองครับ
เออ ใช่ อืม อืม อืมอืม
งานกับลูกเนอะ
เออ
อืม
ความรักก็
อย่างเออ
หืม
น่ารักเหมือนกัน
ก็น่ารักดี
อา
เออ happy แล้ว
เจอแล้วนั่งดิ
ก็ happy ดีก็
สดใส
ชีวิตก็ balance ดีตอนนี้ไม่ได้มีอะไรหนักมากเราทุกอย่างมันนิ่งหมดเราก็มาลุยแค่งานเราอย่างเดียว
ถือว่ามันเป็นการส่งเสริมกับเราไหมในเรื่องของกำลังใจด้วยในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
คือ
เขาก็น่าจะเข้าใจเราเรื่องงาน
ใช่ๆคือมันก็ดีครับเพราะว่าอย่างเรารู้สึกว่าครอบครัวเรานิ่งแล้ว
อืม
ความรักก็นิ่งแล้วทีเนี้ยเราเหลือเรื่องเดียวที่เรารู้สึกว่าเรายังต้องไปต่อกับมันก็คือเรื่องงาน
อืม
ถ้าสมมติว่าครอบครัวมีปัญหาพ่อแม่ทะเลาะกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเราก็จะหนักใจครอบครัวถ้ามีแฟนมีความรักแล้วแบบมัน
เออ อ่า
อืม
ลำบากเหลือเกินมันกวนใจเหลือเกินมันก็ทำงานลำบากแต่
อืม
ทีนี้ทุกอย่างมันนิ่งหมดเราไม่มีอะไรให้หนักใจแล้วเรามีแค่เรื่องงานอย่างเดียวแล้วก็ลุยงานเต็มที่ที่เหลือคือความรักครอบครัวมันคือสิ่งที่เป็น
อ๋อ
back เรา support เราไม่ให้เราล้มในวันที่เราเหนื่อยก็มีคน support เราแค่นั้น
เรื่องเปิดตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะไบร์ท
อืม
ก็ไม่นะครับ
อืม
ไม่
กับกระแสที่เรากำลังมาอะไรอย่างเงี้ยการที่เปิดตัวแฟน
อ๋อผมว่ามันก็นิดนึงแหละเอาจริง
เออ อืม
อืม
มันก็มีคนที่แบบว่าอุ้ยมีแฟนแล้วไม่ตามดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้นะเพราะบางทีเราแบบเมื่อก่อนเราส่องผู้หญิงว่าอุ้ยสวยจังวะ
อา อืม
เออ
ดูอ้าวมีแฟนแล้ว
เออ
ออกอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้แต่มันก็ทำไงได้อะมันก็เป็นความจริง
อ่า เออแต่ตัวของไบร์ทเองคือเรารับได้หมายความว่าก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าจุดหนึ่งถ้ามันสมมติว่าเราเปิดตัวแฟนปุ๊บมันก็ต้องมีกระแสทั้งคนชอบไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ก็ธรรมดาแต่ว่าคือผม
อืม
ก็ต้องพูดตามความจริงอะให้ผมปิดแล้วกลัวผมปิดไปได้2
อืม
เดือนแล้วพี่จับผมได้ผมก็ตายดิ
อ่า เออ
<laughs> นึกออกว่าผมพูดตรงพูดจริงมาตลอดแล้วมาโกหกตรงนี้ผมก็ตายดิ
มีคอมเมนต์แย่ๆเข้ามาหาเราบ้างไหมครับ
อืม
ไม่มีเลยครับผมไม่เห็นเลย
กับเขาคือเขาเข้าใจดีไหมไบร์ท
อะไรนะครับ
กับเขาเขาเข้าใจดีไหมกับการทำงานของไบร์ท
ก็เข้าใจนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ยังราบรื่นอยู่
อืม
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 ขออนุญาตถามมันมีข่าวลือว่าเหมือนทางค่ายสั่งเบรกห้ามดาราที่เป็นของช่องเราห้ามเปิดตัวแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริงไหมครับ
เออ
เออเอาจริงๆ ผมไม่มีใครบอกผมนะอันเนี้ยแต่ว่ามันก็มีเคยมีตั้งนานแล้วสมัยเรายังเด็กๆเขาก็บอกว่ามีได้อยากมีก็มีได้แต่ว่าแบบอย่าเอิกกระเลิกอ่ะถ่ายรูปคู่กันทุกวันไปสวีทหวานแหววอะไรเงี้ย
อืม อา อา อา
ในมุมมองธุรกิจผมเข้าใจเขานะว่าเฮ้ย
อืม
เราเป็นสินค้าของช่องเราคือ asset เราคือทรัพย์สินของช่องแล้ว
อืม เอออีไบร์ทมันเข้าใจทุกอย่าง
ทำอย่างนั้นนะมันก็คือเหมือนเป็นการทำให้ packaging มันดูไม่สวยงามเท่าที่ควรอะไรเงี้ยผมเข้าใจก็เป็นอย่างนั้น
อา อา อา
ในส่วนตัวแฟนเราก็เข้าใจตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับความหวานความอะไร
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างเข้าใจครับใช่
เออ อืม
เพราะเราก็ต้องคุยกันแต่แรกอะว่าเฮ้ยชีวิตเราเป็นอย่างนี้งานเราเป็นอย่างนี้
อา อืม
ถ้ารับได้ก็ไปต่อรับไม่ได้ก็ต้องหยุด
หาเวลาเจอ
ทำให้เราใช้ชีวิตยากขึ้นไหมไบร์ทเวลาเราจะไปไหนมาไหนอะเราจะต้องคอยเออเป็นห่วงกังวลเรื่องภาพลักษณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมดูห่วงได้เหรอ <laughs> ไม่ผมก็ทำตัว
<laughs> ไม่เวลาไปไหนมาไหนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ครับก็ผมทำตัวปกติแบบมากๆเลยก็
มองตามรู้เลย
อืม
เดินไปกินข้าวข้างทางไปกินร้านอาหารไปห้างอะไร
อืม ก็ถือว่าใช้ชีวิตปกติอยู่ไม่ถึงขั้นแบบว่าเออจะต้องแบบว่า
ใช่ปกติ
ภาพวงการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีปรับตัวไหม
ระมัดระวังอะไรอย่างงี้
ช่วงที่เราแบบว่า
เออเขาอาจจะต้องมาอยู่ในแสงมากขึ้นน่ะคนไปโฟกัสเขาอะไร
พีคๆเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็ผมก็บอกเขาทำตัวปกตินะแบบ
เงี้ย อืม
อืม
ทำตัวปกติอะมันไม่มีอะไรหรอกถ้าเราทำตัวปกติมันก็จะปกติ
อืม อา
อ่า
ถ้าเราแบบ
คอยโฟกัสอะไรอย่างงี้
อาอา
อะไรเงี้ย
ใช่ไหมเออ
อา
คนที่แบบเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อา
เออ
ใครอ่ะ
อา
อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไง
แล้วตัวไบร์ทได้คุยกับเพื่อนเราบ้างไหมเพราะว่ามันมีข่าวเนี้ยมาเหมือนเป็นคู่ของตงๆกับเบสที่ว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามแบบว่า
ครับ
เราจะถามเรื่องเบสจริงๆที่ดี
ไม่ให้เปิดตัว แฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าหลังจากเคสนั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แน่ใจเขาอาจจะบอกรุ่นน้องๆแต่รุ่นผมไม่มีใครบอก
อา
เพราะเห็นเราสนิทกับตงๆแล้วก็ตัวเบสเองด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าสนิทกันก็จริงแต่ว่าต่างคนก็ต่างยุ่งเหมือนกันต่างทำงานไม่ค่อยได้เจอกันเราส่วนมากเราจะเจอกันในเวอร์ชันงานมากกว่าในชีวิตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเราไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
แต่คู่เราอิสระเนาะความรัก
ครับหลังๆใช่ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาผมไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร
อืม
ใช่
แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นแล้วครับกับภาพที่หลุดออกไปได้เห็นหรือยังครับ
ฮะภาพอะไรครับ
ไม่ใช่ภาพดีไอ้
ภาพดี
ภาพดีภาพดีเลย
ภาพดี
ที่มันมีคนแชร์ครับ
อา
ผมเหรอ
ที่มัน
ภาพหลุด
อา
ใช่
โฟกัสนิดหน่อย
คืออะไรอ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ
น่ะ
อะไรอ่ะ
มันไม่น่ากลัว
คนไปโฟกัสไอ้
อ๋อเหรอเหรอ
คน
ไปดู
คน
โฟกัสผิด
เออแค่นี้เออ
โฟกัสโฟกัสเป้าเรา
ทางนี้ลูก
อ๋องานไหนครับเนี่ยงานไหน
ทางนี้ ที่เราใส่กางเกงมันๆอ่ะ
ไบร์ทมีนอเพิ่มมาค่ะรูปเนี้ย
อา
อ๋ออุ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เหี้ย
โอ้โห
มุมแสงเงาหรือเปล่าหรือยังไง
ทำไมเป็นตุ่มงั้นน่ะ
คนหลุดโฟกัสพี่ไบร์ทนิดนึง
สวย
เออ
ไม่งามเลย
เอาแสดงว่าเราก็ไม่เคยเห็น
เพิ่งเห็นผมยังไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าเคยได้ยินอยู่แต่ว่าไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นแต่มันก็ไม่ได้แบบว่า
ใช่
น่าเกลียดอะไรมาก
ก็ไม่นะผมว่ามันก็โอกาสเกิดขึ้นได้อะมันแบบกางเกงเมทัลลิกอะเนาะ
เออ ผู้ชาย
อืม
แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมมันเป็นตุ่มอย่างนั้นน่ะ
ไม่คือ อาตัวเองตัวอย่างตรงไหน
ทำไมเป็นเม็ดอย่างนั้นน่ะ
อาจจะเป็นกระดุม
เออ
กระดุม
กระดุมไม่อยู่ตรงนั้นพี่
ตอนใส่เราได้สังเกตไหมว่าเฮ้ยมัน
อาจจะเป็นเงาแสงและ
จะ
ตอนใส่แล้วก็โอเคแล้วนะแล้วก็
เงา
อา
ดูแล้วมันก็ปกติดีนะแล้วก็พับเก็บแบบปกติ
อา
แล้วมันต้องระวังไหมหลังจากนี้เวลาแบบออกงานต้องคอยเช็คคอยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คอยดูตลอดนะแต่ผมว่าก็คงเป็นเหลี่ยมด้วยแหละมันเป็นแบบ metallic สะท้อนแสง
อา
โดนตรงนั้นพอดี
อืม
มันเป็นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
อา
เขินไหมเนี่ยเวลา
เออเอาจริงๆแล้วเรา
ถูกมองถูกแซวถูกโฟกัส
ก็ นิดหน่อยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าสะเทือนอะไรกับชีวิตมาก
เออ